รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกันอีกแล้วนะคะ ในรายการลุยข่าวเกษตร ทุกคนอยู่กับอิงกี้นิชาฉัตรเชเดชเราพบกันที่ช่อง แปด ทุกๆวันพฤหัสบดีเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ และทุกๆสัปดาห์เราจะมีข่าวสารดีๆที่น่าสนใจมาอัปเดตกับทุกคนนะคะ ทั้งจากหน่วยงานภาครัฐ เอกชน แล้วก็ภาคประชาชนเลย ซึ่งในรอบสัปดาห์นี้ก็มีหลายอย่างเกิดขึ้นมากมาย และในรอบสัปดาห์นี้มีอะไรที่ทุกคนห้ามพลาดบ้าง ไปพบกันในช่วงอัปเดตข่าวสารด้านการเกษตรค่ะ
ยึดคืนมาให้หมด เอามาอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสปก.ก่อน แล้วรีบจัดสรรให้ชาวบ้าน
การล้มต้นปาล์มในเขตสวนป่าแห่งชาติอย่างที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับและภารกิจนี้จะถูกปฏิบัติการพร้อมกัน ยี่สิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศครับ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงมือขับแบ็คโฮล้มต้นปาล์มด้วยตัวเองเพื่อประกาศว่าสงครามยึดคืนที่ดินของหลวงได้เริ่มขึ้นแล้ว ตำบลรางบัว อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี พื้นที่กว่า หกพันห้าร้อย ไร่ ถูกตรวจสอบว่ามีการครอบครองผิดกฎหมาย หนึ่งร้อยหกสิบห้า ราย หนึ่งร้อยหกสิบหก แปลง คือแผนที่ตัวอย่างของปัญหาที่ซ่อนอยู่ทั่วประเทศ ตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา ที่ดินของรัฐถูกเปลี่ยนมือ ผ่านเอกสาร สัญญาเช่า การซื้อขายใต้โต๊ะ จากที่ควรเป็นของเกษตรกรยากไร้ กลับกลายเป็นไร่เชิงเดี่ยวของนายทุน พื้นที่ที่ควรมีบ้าน มีน้ำ มีอาชีพ กลับถูกล้อมเอาไว้ใช้สร้างรายได้เพียงไม่กี่คน วันนี้ราชบุรีคือสมรภูมิแรกก่อนสัญญาณขยายออกไปอีก ยี่สิบเจ็ด จังหวัด รวมพื้นที่กว่า เจ็ดหมื่น ไร่ที่ทยอยถูกปักป้ายเตือนเช่นเดียวกัน และนี่คือเหตุผลจากปากรัฐมนตรีเอง ว่าทำไมวันนี้ต้องใช้กฎหมายพิเศษ
การบังคับใช้นะครับกฎหมายที่เกิดประโยชน์นะครับลดขั้นตอน นั่นคือมาตรา สิบสี่ นะครับที่บังคับใช้ หลายท่านคงเข้าใจว่าเมื่อมีการยกเลิกนะครับกฎหมายหลายตัวไปแล้ว มาตรานี้ถูกยกเลิกไปด้วย อยากจะทำความเข้าใจและก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยว่า ในการนำมาตรา สิบสี่ มาประกอบการใช้ยึดที่ดินที่เป็นของหลวง เพื่อคืนหลวงและนำไปจัดสรรให้กับพี่น้องผู้ไร้ที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย ยังมีผลบังคับใช้อยู่ ดังนั้น เราจะไม่เสียเวลาในการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่ ที่ขั้นตอนอาจจะใช้เวลานาน เนื่องจากณเวลานี้มีพี่น้องนะครับคนไทยหลายครอบครัวหลายชีวิตที่ยังขาดที่ดินทำกิน และที่อยู่อาศัย เรามีความจำเป็นต้องใช้มาตรา สี่สิบสี่
มาตรา สี่สิบสี่ กฎหมายที่คนไทยคิดว่าถูกแขวนไปแล้ว แต่ถูกดึงกลับมาเป็นอาวุธในสงครามที่ดินครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษ วันนี้ไม่ใช่แค่ปักป้าย แต่คือการตั้งศูนย์บัญชาการพญานาคราช ปฏิบัติการปราบที่ดินเถื่อนทั่วประเทศ ผ่านเครือข่าย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดที่จะลงพื้นที่พร้อมกัน
วันนี้เนี่ยเรามาปักป้ายประกาศ และเตือนผู้ที่ครอบครอง และนำที่ดินไปใช้แบบไม่ถูกต้องหรือไม่ได้รับอนุญาตจากหน่วยงานของรัฐ ในส่วนของสำนักงานปฏิรูปที่ดิน เราปักป้ายวันนี้ ยี่สิบแปด จังหวัด พื้นที่ครอบคลุม เจ็ดหมื่น กว่าไร่ นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นการนำร่องและคิกออฟเท่านั้น หลังจากนี้ก็ขยายไปยังแต่ละจังหวัดให้ครบ เจ็ดสิบสอง จังหวัดนะครับ เมื่อเราปักป้ายแล้วเตือนท่านแล้วท่านยังดื้อ สิ่งที่เราจะใช้ กฎหมายนะครับมาตรา สิบสี่ โดยผมจะใช้เจ้าที่ของสปก.และ ชุดพญานาคราช นะครับ ซึ่งณเวลานี้ตั้งศูนย์บัญชาการอยู่ที่กระทรวงเกษตรนะครับ เรานะครับมีศูนย์บัญชาการทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ในการปราบปรามสินค้าเถื่อนและที่ดินเถื่อนทั่วประเทศไทย
แต่การยึดคืนไม่ใช่จุดจบ มันคือจุดเริ่มต้นของการคืนสิทธิ์ให้คนยากไร้ มีการมอบโฉนดเพื่อการเกษตรพร้อมกัน ยี่สิบแปด จังหวัด ผ่านระบบออนไลน์ครั้งแรกของไทย ชาวบ้านกว่า แปดร้อย ครอบครัว ได้เอกสิทธิ์ทำกินในวันเดียว จาก สามพันสามร้อย รายที่มายื่นคำขอ มี หนึ่งร้อยห้าสิบสอง รายที่ได้สิทธิ์ในรอบแรก แต่สำหรับคนเหล่านี้ นี่คือจุดเปลี่ยนชีวิต และนี่คือหัวใจสำคัญที่สุดพื้นที่ที่ยึดคืนไม่ได้ถูกทิ้งว่าง แต่มันกำลังถูกพัฒนาเป็นชุมชนใหม่ จอมบึงโมเดล บ้าน หนึ่งร้อยห้าสิบ หลัง จากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน หรือพอช ระบบน้ำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทจากกรมชลประทาน โซนปศุสัตว์ ประมง พืชไร่ พืชสวน และที่ทำกินแบบยั่งยืนสำหรับทุกครอบครัว และเมื่อรัฐเดินหน้า ปลายทางต่อไปคือบริษัทใหญ่ ทุกกลุ่มทุนทั่วประเทศ และธุรกิจที่ใช้พื้นที่สปก.ทำกำไร
ก็อยากจะส่งสัญญาณดังๆ ดังแล้วดังอีกนะครับว่า ขอให้ท่านเข้าสู่กระบวนการที่ชอบด้วยกฎหมายของสปก.
นะครับอันไหนที่เราสามารถเอื้อประโยชน์ในเรื่องของนะครับเน้นนะครับเอื้อประโยชน์ในเรื่องของการทำภาคการเกษตรและเกี่ยวข้องและสืบเนื่องจากการเกษตรเราจะดูแลให้พวกท่านให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วฝากประชาสัมพันธ์ไปยังนะครับกลุ่มบริษัทยักษ์ใหญ่ มหาชนหรือบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่ใช้ที่ท่านใช้ที่ดินของสปก.ในการวางเสาสัญญาณของท่านก็ดีหรือทำอะไรก็ดีที่เกิดเป็นธุรกิจที่ก่อให้เกิดรายได้ให้กับองค์กรพวกท่าน ท่านมามอบตัวซะ และมาทำสัญญากับสปก.ให้ถูกต้องซะท่านจะเช่าจะอะไรก็ให้มันถูกต้องรายได้เข้าสู่กองทุนของสปก.กองทุนเงินกองทุนนี้เราจะไปใช้กับให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรผู้ทำกินในพื้นที่สปก.โฉนดเพื่อการเกษตรต่อไปนะครับ
นี่ไม่ใช่แค่การโค่นต้นปาล์มแต่คือสัญลักษณ์ของการคืนแผ่นดินให้ประชาชนสงครามที่ดินไทยเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น
เป็นไงบ้างคะกับข่าวสารที่เรานำมาอัปเดตให้กับทุกคน น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหม รอติดตามกันในช่วงทันกระแสเกษตรไปพักสักครู่ค่ะ